มากินบักถั่วบักแตงบ่เนาะ ปลูกถูกได้ ปั่นผงผงดำไปทาฝน คันบ่เชื่อก็มาเบิ่งเด้อนี่นาผงอีหลีเบิ่งที่ผุนเบิ่ง สิซูมเข้ามาไกลๆ นั่นพ่อใหญ่เลาดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ ดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้าค่อยคืบค่อยคลาน นี่แถวนี้เป็นหน้าน้ำนี่ดำเมื่อวานนี่พี่น้องจ้านี่ ดำเมื่อวานนี่เนาะ กับอีกไฮ่หนึ่งดุมลงไปหัน ยังอีกพี่น้องถ้าฝนตกมาอีกก็คือสิหงอีกอยู่เพิ่นหงไว้เพิ่นก็บกไว้เนาะ มันเป็นหน้าดินทรายพี่น้องจ้าหน้าดินทรายใส่ปุ่นห้องปุ่นห้องปุ๋ย แล้วก็ปลูกข้าวโพด ไปกิน ยามมีเมื่อยยามมาส่องเบิ่งน้ำเบิ่งในทำหน้าผงใหญ่หน่อยอยู่บ่ฝากอะไรพุ่น แต่ว่าเมื่อวานตีตกสี่โมงแลงเนาะเต็มเบิดแถวนี้ สี่โมงกว่าๆ แต่ว่ามื้อนี้บ่ซักดอกเดินหน้าเอา ดำย่างไปทางหน้าเอา ดำย่างไปทางหน้า บ่ได้พาพักผ่อน ถ้าปั่นไว้เพิ่นก็สิกามสิแก่น มาปั่นเอานี่ล่ะตำเอาผงผง แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะซักดุงจ้าเด้อนี่ข้าวโพดเด้อนี่ ยาวตัวพุ่นสุดพี่ เดี๋ยวก็เกิดเนาะปลูกเมื่อวานนี่ เห็นบ่ส่งคุ้มปลูก เบิ่งที่ผุนเบิ่ง สิซูมเข้ามาไกลๆ นั่นพ่อใหญ่เลาดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ ดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้าไปเบิ่งไกลๆ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแล้วจ้าสวัสดีจ้า มากินบักถั่วบักแตงบ่เนาะ ปลูกถูกเพิ่นสิหว่านนั่นล่ะย้านบ่ได้กินมันดากก็เด้บ่อัน แถวนี้ก็ปลูกข้าวโพดเด้อสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ายโมงแล้วยายน้อยดำนาบ่ทันได้พอครึ่งไร่อยู่พี่น้องจ้าผ่อน ถ้าปั่นไว้เพิ่นก็สิกามสิแก่น มาปั่นเอานี่ล่ะตำเอาผงผง แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะซักดุง แต่ว่ามื้อนี้บ่ซักดอกเดินหน้าเอา ดำย่างไปทางหน้าเอา ดำย่างไปทางหน้า บ่ได้พาเมื่อวานนี่ฝนตก น้ำเต็มไร่นาเอิงเทิงแถวนี้ พอมาฮอดมื้อนี้น้ำเบิด ให้ผ่อน ถ้าปั่นไว้เพิ่นก็สิกามสิแก่น มาปั่นเอานี่ล่ะตำเอาผงผง แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะซักดุงมาเบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำมันก็สิได้มีข้าวโพดติดไม้ติดมือเมือ พู้นอีกคันหนึ่งบ่ทันได้ ตัวนั้นก็บ่ทันได้ปลูกอยู่เด้อนี่เด้อ ตัวนั้นก็สิปลูกอีกอยู่ จืดยาวเติบเลยพู้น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  สิกินแต่ข้าวโพดนั่นบ่เนาะบ่กินอันอื่นบ่ เอาแนมเบิ่งฟ้าก่อนเด้อเป็นตามีฝนบ่ เป็นตามีฝนบ่พี่น้อง เป็นตาลงมาห่ำข้าวแห้งอยู่บ่นี่ เป็นตามาดำอ่านมาทั่วปลูกแตงบ่ตัวนั้น ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดเด้อนี่ เรียบร้อยเหลือแต่เกิด เหลือแต่เพิ่นสิเกิดขึ้นมาบัดนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ายโมงแล้วยายน้อยดำนาบ่ทันได้พอครึ่งไร่อยู่พี่น้องจ้า หำหน้าผงยายน้อยอยู่บ่ฟ้าก็ได้พู้น แต่ว่าเมื่อวานตีตกสี่โมงแลงเนาะเต็มเบิดแถวนี้ สี่โมงกว่าๆเบิ่งที่ผุนเบิ่ง สิซูมเข้ามาไกลๆเนาะ นั่นพ่อใหญ่เลาดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ ดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้านี่ก็มีแต่น้ำคือกันเมื่อวานย่างจั่วจ้าจั่วจ้าจั่วจ้า มามื้อนี้ทำหน้าผงใหญ่หน่อยอยู่บ่ฟ้าก็ได้พู้น แต่ว่าเมื่อวานตีตกสี่โมงแลงเนาะเต็มเบิดแถวนี้ สี่โมงกว่าๆห้าโมง ก็บ่พากันดำแล้วเนาะมันค่ำแล้วเนาะขอพักสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ายโมงแล้วยายน้อยดำนาบ่ทันได้พอครึ่งไร่อยู่พี่น้องจ้าทั่วปลูกแตงบ่ตัวนั้น ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดเด้อนี่ เรียบร้อยเหลือแต่เกิด เหลือแต่เพิ่นสิเกิดขึ้นมาบัดนี้อ้าย ปั่นผงๆดำไปท่าฝน คันบ่เชื่อก็มาเบิ่งเด้อนี่นาผงอีหลีเมื่อวานนี่ฝนตก น้ำเต็มไร่นาเอิงเทิงแถวนี้ พอมาฮอดมื้อนี้น้ำเบิด ให้ห้าโมง ก็บ่พากันดำแล้วเนาะมันค่ำแล้วเนาะขอพักแห้งอีกพี่น้องถ้าฝนตกมาอีกก็คือสิหงอีกอยู่ เพิ่นหงไวเพิ่นก็บกไวเนาะ มันเป็นนาดินทรายพี่น้องจ้านาดินทราย เอาแนมเบิ่งฟ้าก่อนเด้อเป็นตามีฝนบ่ เป็นตามีฝนบ่พี่น้องเป็นตาลงมาห่ำข้าวแห้งอยู่บ่นี่ เป็นตามาดำอ่านมาใส่ฝุ่นห้องฝุ่นห้องปุ๋ย แล้วก็ปลูกข้าวโพด ไปกิน ยามเมื่อยยามมาส่องเบิ่งน้ำเบิ่งในจ้าเด้อนี่ข้าวโพดเด้อนี่ ยาวตัวพู้นสุดพี่ เดี๋ยวก็เกิดเนาะปลูกเมื่อวานนี่ เห็นบ่ส่งขุมปลูก มาเบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำมันก็สิได้มีข้าวโพดติดไม้ติดมือเมือ พู้นอีกคันหนึ่งบ่ทันได้ ตัวนั้นก็บ่ทันได้ปลูกอยู่เด้อนี่เด้อหำหน้าผงยายน้อยอยู่บ่ฟ้าก็ได้พู้น แต่ว่าเมื่อวานตีตกสี่โมงแลงเนาะเต็มเบิดแถวนี้ สี่โมงกว่าๆแห้งอีกพี่น้องถ้าฝนตกมาอีกก็คือสิหงอีกอยู่ เพิ่นหงไวเพิ่นก็บกไวเนาะ มันเป็นนาดินทรายพี่น้องจ้านาดินทรายไปเบิ่งไกลๆ จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วนะจ้า สวัสดีจ้า ไปเบิ่งไกลๆจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วนะจ้า สวัสดีจ้า นี่ก็มีแต่น้ำคือกัน เมื่อวานย่างจั่วจ้าจั่วจ้าจั่วจ้า มามื้อนี้นี่เพิ่นพ่อบ้านเพิ่นก็ดำอยู่เพิ่นผู้เดียวเพิ่นก้อยดำไปสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ายโมงแล้วยายน้อยดำนาทันได้พอเคิงให้อยู่พี่น้องจ้า เบิ่งที่ผุนเบิ่งสิซูมเข้ามาไกลๆนั่นพ่อใหญ่เราดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้าเบิ่งที่ผุนเบิ่งสิซูมเข้ามาไกลๆนั่นพ่อใหญ่เราดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้าพรถ้าปั่นไว้เพิ่นก็สิกามสิแกนมาปั่นเอานี่ล่ะตำเอาผงผงแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะซักดุงนี่เพิ่นพ่อบ้านเพิ่นก็ดำอยู่เพิ่นผู้เดียวเพิ่นก้อยดำไปเบิ่งที่ผุนเบิ่งสิซูมเข้ามาไกลๆนั่นพ่อใหญ่เราดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้าเบิ่งที่ผุนเบิ่งสิซูมเข้ามาไกลๆนั่นพ่อใหญ่เราดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้ามากินบักถั่วบักแตงบ่เนาะปลูกถูกเพิ่นสิว่านนั่นล่ะย้านบ่ได้กินมันดากก็เลยบ่อันแถวนี้ก็ปลูกข้าวโพดก็เลยมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำมันก็สิได้มีข้าวโพดติดไม้ติดมือเมือพู้นอีกคันหนึ่งบ่ทันได้ตัวนั้นก็บ่ทันได้ปลูกอยู่เด้อนี่เด้อถั่วปลูกแตงบ่ตัวนั้น ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดเด้อนี่เรียบร้อยเหลือแต่เกิดเหลือแต่เพิ่นสิเกิดขึ้นมาบัดนี้เบิ่งที่ผุนเบิ่งสิซูมเข้ามาไกลๆนั่นพ่อใหญ่เราดำนาอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะดำก็ดำเดินหน้าได้ไผเคยดำเดินหน้านี่เพิ่นพ่อบ้านเพิ่นก็ดำอยู่เพิ่นผู้เดียวเพิ่นก้อยดำไปจ้าเด้อนี่ข้าวโพดเด้อนี่ยาวตัวพุ่นสุดพี่เดี๋ยวก็เกิดเนาะปลูกเมื่อวานนี่เห็นบ่ส่งขุมปลูกมากินบักถั่วบักแตงบ่เนาะปลูกถูกพรถ้าปั่นไว้เพิ่นก็สิกามสิแกนมาปั่นเอานี่ล่ะตำเอาผงผงแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะซักดุงนี่ก็มีแต่น้ำคือกันเมื่อวานย่างจั่วจ้าจั่วจ้าจั่วจ้ามามื้อนี้มากินบักถั่วบักแตงบ่เนาะปลูกถูกวิถีชาวนาดำนาพงแต่ว่ามื้อนี้บ่ซักดอกเดินหน้าเอาดำย่างไปทางหน้าเอา ดำยางไปทางหน้า บ่ได้พานี่นี่ก็มีแต่น้ำคือกันเมื่อวานย่างจั่วจ้าจั่วจ้าจั่วจ้า มามื้อนี้จ้าเด้อนี่ข้าวโพดเด้อนี่ ยาวตัวพุ่นสุดพี่